เฮ้อรัชพร ผมไม่ที่พูดก็ตรงตรงที่นิกกี้ไปก็โฟวันนั้นมันคงสนมีแค่อรัชพรเท่านั้นที่มันยอมให้ผลไม่เชื่อไปถาม FC เฮ้อรัชพร
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ประมาณ90แล้วครับใกล้ละ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เหรอ พายุเหรอ โอ้ท่ามกลางพายุครับ เขารู้ว่าเขาตีร่วมครับ ตกสนาม เย้
สวยนิก อุ้ยสวย
สวยเว้ยตรงนี้สวยเว้ย เนี่ยสวย